สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับการพยากรณ์ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวราศีกรกฎนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็จะเป็นการพยากรณ์โดยมุ่งเน้นดูดาวจรนะคะหรือดาวที่เดินประจำเดือนมกรานะคะโดยการพยากรณ์นะคะจะดูด้วยกันสองรูปแบบค่ะนะคะนั่นก็คือไพ่ยิปซีและตัวเลขนะคะหากพยากรณ์นะคะไพ่ก็ดีตัวเลขก็ดีนะคะเป็นการพยากรณ์ในด้านลบๆด้านไม่ดีตรงนี้ให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณนะคะเพราะการดูครั้งนี้ค่ะจะมุ่งเน้นดูดาวที่เดินเป็นหลักเลยจะไม่เกี่ยวข้องกับนะคะดวงชะตาของท่านใดโดยเฉพาะนะคะฉะนั้นให้เลือกรับแต่ด้านดีๆไว้ค่ะนะคะเรามาเริ่มตั้งแต่ไพ่ยิปซีกันก่อนนะคะพลังงานไม่ดีให้ทิ้งไปเลยนะคะนะในยุคนี้ค่ะมีผลการวิจัยวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ออกมาเยอะแยะเลยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของพลังความคิดของเราอารมณ์ของเราค่ะคนไทยเรารู้น้อยมากเลยนะคะอาจารย์เองนะคะเป็นนักเขียนและก็ศึกษาเรื่องพลังจิตภายในตัวมนุษย์นะคะก็อยากจะนำมาแบ่งปันนะคะผ่านนะคะอ่าควบควบคู่ไปกับนะคะการดูดวงไปด้วยนะคะเราทุกคนค่ะสามารถที่จะกำหนดชะตาชีวิตได้นะคะด้วยกระแสความคิดของเราค่ะความคิดอารมณ์เราค่ะตรงนี้คืออนาคตของเรานะคะค่ะฉะนั้นพลังงานดีนะคะเลือกรับในสิ่งดีๆไว้ค่ะถ้าเป็นพลังงานไม่ดีให้ทิ้งไปเลยนะคะมาเริ่มแต่ไพ่ยิปซีกันก่อนเลยนะคะอ่าสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะใบแรกค่ะนะคะใบแรกนะคะใบที่สองค่ะใบที่สามค่ะใบที่สี่ค่ะใบที่ห้าค่ะใบที่หกค่ะและใบสุดท้ายค่ะนะคะชะตานะคะของชาวราศีกรกฎนะคะสำหรับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูการพยากรณ์นะคะเป็นเพียงเกณฑ์เท่านั้นนะคะฉะนั้นเป็นเกณฑ์นะคะซึ่งนะคะไม่ได้เจาะจงดวงชะตาของเพื่อนๆท่านใดนะคะอ่าไพ่ใบแรกค่ะเป็นตำแหน่งของจิตวิญญาณนะคะความคิดความรู้สึกนะคะและนะคะเป็นภาพรวมของชะตาคุณกับพลังงานในในตัวคุณนะคะคือความคิดความรู้สึกค่ะเป็นพลังงานดึงดูดในแง่ของวิทยาศาสตร์นะคะฉะนั้นในไพ่ใบแรกอาจารย์จะอ่านในเรื่องของความคิดความรู้สึกและนะคะจิตวิญญาณเป็นศาสตร์ของตะวันตกนะคะไพ่ใบนี้สื่อสารถึงไพ่ใบนี้เป็นไพ่อุดมสมบูรณ์นะคะเป็นไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์ความผาสุกนะคะและไพ่จะสังเกตนะคะผู้หญิงที่มีความสุขอยู่กับธรรมชาติสื่อถึงอะไรชาวสีรา อ่าขออภัยชาวราศีกรกฎค่ะนะคะช่วงนี้ค่ะจิตวิญญาณคุณค่ะกำลังสื่อสารถึงสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณรอคอยนั่นก็คือสิ่งที่คุณอยากมีชีวิตที่ดีอยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินความรักทุกด้านเลยที่คุณปรารถนาความอุดมสมบูรณ์นะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงเดือนมกราคมนี้ค่ะสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นและในเรื่องของความคิดความรู้สึกของคุณช่วงนี้จะรู้สึกผ่อนคลายเบาสบายมีความสุขดีช่วงเนื่องจากเป็นช่วงของปีใหม่นั่นเองนะคะรู้สึกโล่งโปร่งโอ้สบายไม่ต้องทำงานนะคะช่วงวันหยุดนะฉะนั้นไพ่ใบนี้สื่อถึงการเดินทางการท่องเที่ยวนะการทำอะไรดีๆในสิ่งที่คุณอยากทำค่ะคุณจะได้ทำตามนั้นและไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์หรือสิ่งที่คุณคาดหวังกำลังจะเกิดขึ้นค่ะมาดูไพ่ใบแรกเรื่องการเงินกันค่ะ เรื่องการเงินค่ะช่วงเดือนนี้มกราคุณมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะได้ไปท่องเที่ยวไปใช้เงินค่ะนะคะนั่นหมายความว่าไปทำบุญทำทานแล้วมีความสุขนะคะเพราะตัวคุณเองจะรู้สึกดีมากเลยนะคะในเรื่องของการทำบุญทำทานชาวราศีนะคะชาวราศีกรกฎเป็นคนที่มีจิตใจดีอยู่แล้วนะคะมักชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้วฉะนั้นเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งเงินหลั่งไหลเข้ามาจากบุญบารมีเก่าที่คุณชอบทำนะคะด้วยจิตใจที่ดีงามของคุณฉะนั้นเกณฑ์ไพ่ใบนี้บอกบอกคุณจะมีข่าวดีเรื่องการเงินให้คุณได้เงินไปทำบุญทำทานค่ะให้เงินให้เงินแก่คุณนะในการไปดูแลนะคะคนที่คุณรักนั่นเองฉะนั้นคุณมีเกณฑ์นะคะในเดือนมกรามีเกณฑ์จะมีเงินเข้ามาได้ไปใช้จ่ายไม่ขาดมือนะคะอ่ะใครเป็นนักธุรกิจการค้าการขายมีเกณฑ์ทำกำไรได้ด้วยส่วนใครเป็นลูกจ้างข้าราชการก็มีเกณฑ์รับเงินนะคะกลับไปเที่ยวปีใหม่มีเกณฑ์นะคะได้เงินเกิดขึ้นตลอดทั้งเดือนเลยนะคะอ่านี่ก็คือในเรื่องของการเงินค่ะมาดูต่อมามิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมเป็นยังไงโอ้โหไพ่ใบนี้ค่ะนะคะศัตรูจะกลายเป็นมิตรเพื่อนฝูงนะคะทุกคนค่ะช่วงนี้จะมีความร่วมมือเป็นปึกแผ่นกันดีมากเลยใครเป็นลูกจ้างข้าราชการเพื่อนฝูงสังคมนะคะเป็นมิตรที่ดีช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณให้ทำงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีช่วงนี้จะไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงในเรื่องของการงานนะคะได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีค่ะนะเนื่องจากไพ่ใบนี้เป็นไพ่นะคะความสงบนั่นเองนะคะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะคะส่วนใครเป็นพ่อค้าแม่ขายช่วงเดือนนี้ค่ะก็จะทำเงินได้เห็นเงินได้รับการช่วยเหลือจากนะคะผู้คนให้งานคุณสำเร็จนะคะและคุณมีเกณฑ์เจรจาต่อรองใดๆจะประสบความสำเร็จด้วยนะคะอ่ะใครเป็นนักลงทุนก็จะได้รับการช่วยเหลือด้วยเช่นเดียวกันค่ะนะคะนี่ก็คือในเรื่องของมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมหรือการพบปะมาดูในส่วนของเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงโดยรวมดีค่ะท่านยังแข็งแรงอยู่นะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านใดยังมีชีวิตอยู่อย่าลืมช่วงปีใหม่นะคะไปขอพรท่านเป็นสิริมงคลบุตรที่ดีที่สุดก็คือพระอรหันต์ในบ้านของเรานะคะอ่ะท่านจะให้พร คุณกลับมาค่ะทำให้คุณเปิดรับโชค เปิดรับลาภฉะนั้นหมายความว่านะคุณจะมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากอสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยนะคะรวมถึงนะคะคนเฒ่าคนแก่นะคะฉะนั้นมีเกณฑ์รับทรัพย์มีเกณฑ์มีบ้านใหม่มีเกณฑ์มีรถค่ะเพราะตำแหน่งนี้ยังหมายถึงอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยฉะนั้นคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้อสังหาริมทรัพย์ได้บ้านใหม่รถใหม่นะคะและก็ปู่ย่าตายายพ่อแม่ให้โชคให้ลาภค่ะนะคะเจ้าที่เจ้าทางให้โชคให้ลาภอย่าลืมนะคะอ่ะทำสิ่งดีๆให้กับท่านค่ะไปไหว้ขอพรนะคะดูแลท่านค่ะก็จะเป็นสิริมงคลเป็นบุญคุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เพราะบารมีของการดูแลคนในบ้านค่ะ มาดูต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงนะความรักความสัมพันธ์ใครที่โสดมีเกณฑ์จะเจอคนที่ถูกใจเข้ามานะคะมีจิตใจดีฐานะมั่นคงดีค่ะสำหรับใครที่มีความรักอยู่แล้วความรักพัฒนาถึงขั้นแต่งงานนะคะฉะนั้นความความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้จะค่อนข้างดีมากเลยนะคะไพ่ใบนี้สื่อถึงความรักที่ดีอุดมสมบูรณ์นะคะเหมือนพระราชินีนั่งอยู่บนบัลลังก์ก็ราบรื่นทุกอย่างมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นถือเหรียญด้วยฉะนั้นความรักในเดือนนี้ค่ะนำพาให้โชคให้โชคให้ลาภให้เงินกับคุณบางคนอาจจะมีโชคมีลาภจากคนรักเลยคนรักให้เงินก้อนใหญ่หรือนะคะได้รับข่าวดีจากคนรักเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นใครที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วก็มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภหรือได้รับเงินจากคนรักของคุณค่ะนะคะมาดูต่อค่ะมามาดูในส่วนของการงานการงานในเดือนมกราคมของชาวราศีกรกฎช่วงต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนอาจจะดูวุ่นวายหน่อยแต่ไม่ต้องห่วงค่ะทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปราบรื่นดีเพราะเนื่องจากมันเป็นช่วงหลังปีใหม่นะคะเปิดนะคะเปิดศักราชใหม่เข้ามาก็อาจจะมีเรื่องราวที่อาจจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาที่ค้างๆในปีที่แล้วแต่ไม่ต้องห่วงสมองคุณจะโอ้โหไบรท์มากคุณจะนะเฉลียวฉลาดในการแก้ปัญหาค่ะเพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการพายเรือข้ามฟากปัญหาอะไรมีคุณก็แก้ได้ฉะนั้นเดือนมกราค่ะงานที่คุณพักมาค้างไว้ในปีที่แล้วปีนี้ค่ะต้นปีคุณจะเห็นทางออกแก้ไขปัญหาได้หมดลุล่วงฉะนั้นงานอะไรก็แล้วแต่คุณจะฝ่าฟันไปสำเร็จหมดเลยนะคะสำหรับใครเป็นลูกจ้างข้าราชการงานอะไรค้างก็คลี่คลายหมดใครเป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะช่วงเดือนมกราค่ะนะคะมีปัญหาอะไรมาคุณก็จะผ่านไปได้หมดเลยค่ะงานจะเป็นช่วงของการแก้ปัญหาเลยช่วงต้นเดือนการเติบโตการเรียนรู้นะคะนี่ก็คือในเรื่องของการงานค่ะมาดูไพ่สรุปกันค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎไพ่สรุปนะคะบ่งบอกงานเงินความรักดีหมดเลยมีความก้าวหน้านะคะราบรื่นหมดเลยตลอดทั้งเดือนไม่มีปัญหาอะไรที่ต้องเป็นห่วงและไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงนะคะข่าวดีต่างๆจะเกิดขึ้นกับคุณตลอดเดือนมกราคมนะคะนี่ก็คือการพยากรณ์สำหรับไพ่ยิปซีค่ะมาดูในส่วนของตัวเลขกันบ้างนะคะในช่วงของเดือนนะคะเดือนมกราคมนะคะอ่ะดาวที่มีอิทธิพลเลยนะคะซึ่งส่งผลตั้งแต่ เดือนที่แล้วค่ะ ตั้งแต่ปีที่แล้วยังคงสถิตอยู่ในภพนะคะ ประจำของชาวราศีนะคะอ่าชาวราศีกรกฎนะคะ ในเดือนมกรายังไม่มีการเคลื่อนวะยังไม่มีการเคลื่อนย้ายนะคะอ่าส่งผลด้านอะไรนะคะ ดาวพฤหัสค่ะ อยู่ในภพนะคะ ตกอยู่ในภพนะคะธรรมะ ฉะนั้นหมายความว่าการงานค่ะ ในเดือนกรกฎาคมค่ะนะคะ ก็มักจะมีข่าวดีเรื่องการงานโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆ ใครตกงานมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องงานได้รับได้รับงานใหม่ค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีดาวประจำก็คือดาวพระเกตุนะคะที่มากุมอยู่ในลัคนาอ่าอยู่ในภพธรรมะด้วยและมีดาวพระศุกร์ด้วยนะคะส่งผลด้านอะไรความเฉลียวฉลาดนะคะความคิดสร้างสรรค์นะคะและก็ปฏิภาณไหวพริบในการทำงานฉะนั้นสมองของคุณเนี่ยแหละจะเห็นโอกาสนะคะและก็ปฏิภาณไหวพริบในการแก้ปัญหาหรืองานที่คุณทำอยู่ค่ะนะคะก็จะประสบความสำเร็จค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับใครที่ทำงานลูกจ้างข้าราชการมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นด้วยหรือมีเกณฑ์เปลี่ยนงานใหม่งานที่ดีกว่าเดิมค่ะและก็มีเกณฑ์นะคะตัวคุณเองจะมีโอกาสใหม่ๆด้วยสำหรับใครเป็นนักธุรกิจการค้าการขายมีเกณฑ์ขยายกิจการไปทั่วโลกหรือไปต่างถิ่นหรือทางไกลนะคะรวมถึงนะคะดาวพระเกตุหมายถึงต่างประเทศต่างถิ่นใครทำงานต่างประเทศต่างถิ่นจะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะคะหรือรุ่งเรืองค่ะนะนอกจากนี้ดาวพฤหัสกับดาวเกตุหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมายความว่าในเดือนนี้ของคุณค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองให้โชคให้ลาภคุณด้วยนะคะบุญบารมีเก่าส่งผลให้เงินไหลมาเทมาในช่วงเดือนมกราตลอดเดือนมกราของชาวราศีกรกฎเงินไม่ขาดมือค่ะนะคะอ่านี่ก็คืออิทธิพลของบุญเก่ายังไงก็แล้วแต่อย่าลืมหมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระบุญที่ดีที่สุดคือใจคุณที่สงบสันติหรือจิตใจที่เบิกบานและจิตใจที่เบิกบานเกิดจากอะไรจากการทำบุญทำทานค่ะสวดมนต์นั่งสมาธิตรงนี้ทำให้จิตเราสงบและเบิกบานตรงนี้เป็นกระแสบุญที่เป็นพลังงานอันวิเศษอยู่ในตัวคุณจะดึงดูดโชคลาภมากเข้านะคะและยิ่งคุณทำบุญทำทานสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิค่ะบุญบารมีเก่าคุณค่ะและเทวดาจะยิ่งปกปักรักษาให้โชคให้ลาภคุณค่ะนี่คืออิทธิพลของดาวที่ส่งผลด้านงานและโชคลาภให้กับชาวราศีกรกฎค่ะอยู่ในภพกามะค่ะฉะนั้นส่งผลให้ชาวราศีกรกฎมีโอกาสใหม่งานใหม่เส้นทางหลายเส้นทางทำให้คุณค่ะมีเงินหลั่งไหลเทมาค่ะนะคะมาดูต่อฉะนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้นปีเป็นปีก้าวข้ามผ่านอุปสรรคที่คุณอาจจะเคยมีทำงานแล้วเจอปัญหาในช่วงที่ผ่านมาใครเจอปัญหาใครเจออุปสรรคใครเจออะไรก็แล้วแต่เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งนะคะเดือนแห่งโชคแห่งลาภข้าม อ่า ก้าวข้ามผ่านความทุกข์สู่โชคลาภนะคะ อ่ะ นะคะ หรือนะคะ วิกฤตเป็นโอกาสให้กับคุณค่ะ บางคนบุญเดือนที่แล้ว ปีที่แล้ว สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิทำบุญทำทานบุญ หนุนในตั้งแต่ต้นเดือนปีนี้เลย ส่งผลด้านอะไร โชคลาภค่ะ บางคนพลิกชีวิตร่ำรวยได้จากอะไร โชคลาภ โอกาสใหม่ สิ่งใหม่ๆนะคะ อ่า และก็สุขภาพแข็งแรงด้วยในเดือนตลอดทั้งเดือนมกราคุณจะรู้สึกผ่อนคลายสบายค่ะนะคะ ไม่ตกทุกข์นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรหมด ภาระ บางคนถึงขั้นหมดหนี้หมดสินเลยนะคะ ฉะนั้นอยู่ที่บุญบารมีของแต่ละคนเป็นหลัก เพราะเกิดราศีเดียวกัน แต่บางคนสะสมบุญบารมีที่แตกต่างกัน บางคนเชื่อก็ทำบุญทำทานตามกำลังของเรา แต่บางคนฉันขอใช้แรงงานแอคทีฟ ฉะนั้นความสำเร็จก็อาจจะแตกต่างกันไป เพราะบุญในที่นี้ให้เข้าใจเลยคือใจเราที่สงบแล้วเกิดสภาวะความสุขนะคะ และก็เบิกบานนะคะ ใจที่รู้สึกดีนั่นเองที่เรียกว่าบุญนะคะ อ่ะ ฉะนั้นเนี่ยนะคะ เดือนนี้ค่ะจะเป็นเดือนแห่งการปลดปล่อยของคุณเลยโล่งโปร่งมีความสุขค่ะ ก็จะยิ่งจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต งานอะไรนะคะ ก็จะนะคะเห็นทางออกแก้ปัญหาได้ค่ะ และก็นะคะ หากวิกฤตอะไรก็จะนะคะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ เนื่องจากอิทธิพลนะคะ ดาวนะคะที่ตกนะคะ มรณะคือดาวพระเสาร์ค่ะ ปกตินะคะ ตกมรณะมักจะเป็นคนคิดมากวิตกกังวล ปีนี้ต้นปีค่ะ คุณจะรู้สึกโล่งโปร่งค่ะ อารมณ์ที่โล่งโปร่งรู้สึกดีอิ่มเอิบตรงนี้เนี่ยแหละ ดาวมรณะ แต่คุณจะไม่มรณะนะคะ เพราะอะไร ความโล่งโปร่งของจิตใจคุณรู้สึกดีเนี่ยแหละ มันคือบุญค่ะ มันก็จะปกปักรักษาคุ้มครองคุณค่ะ เพราะดาวพระเสาร์ตัวนี้ค่ะ นะคะ อ่ะ คุณมีเกณฑ์มีอสังหาริมทรัพย์ มีบ้านใหม่ มีบ้านใหม่ มีรถใหม่ รับทรัพย์เงินล้านต่อเงินล้านด้วยค่ะ นะคะ อ่ะ เนื่องจากอิทธิพลของ ดาวพระเสาร์เล็งมาที่ดาวจันทร์ ซึ่งเป็นดาวแห่งการเงินค่ะ ฉะนั้นโชคลาภจะมาจากคนอุปถัมภ์มาจากผู้หลักผู้ใหญ่รักนะคะ อ่ะ ฉะนั้นนอกจากนี้ค่ะยังมีเล็งมานะคะ มาที่สหัชชะอีกนะคะ ซึ่งก็มีดาวประจำคือดาวพระพุธการเจรจาการพูด การพูดคุยกันนะคะ การสื่อสารกับคนค่ะ นำพาโชคลาภมาให้กับคุณนะคะ หรือทำให้คุณนะคะทำงานประสบความสำเร็จนั่นเอง ค้าขายประสบความสำเร็จนะคะ นี่ก็คืออิทธิพลของดาวค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ดาวพระพุธเนี่ยยังอยู่ในภพของปุตตะนะคะ ภพปุตตะมีดาวพระศุกร์อีก ส่งผลความฉลาดนะคะ และก็ทันยุคทันกระแสทันคนนะคะ และก็ฉลาดในการปรับตัว ฉลาดในการหาเงิน ฉลาดในการที่จะเรียนรู้ นี่คืออิทธิพลของดาวค่ะ และบุตรบริวารจะเกื้อหนุนช่วยเหลือให้คุณนะคะ อ่า ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของกระแสเทคโนโลยีออนไลน์ช่วยคุณนะคะ ประสบความสำเร็จหรือเส้นทางใหม่ๆในเรื่องการเงินจะได้รับการ นะคะช่วยเหลือนะคะจากผู้คนนะคะก็คือมิตรสหายบุตรบริวารค่ะนะคะเป็นทิศทางทำให้คุณนะคะตลอดทั้งเดือนมีเงินหลั่งไหลเข้ามาค่ะนะคะนี่ก็คืออิทธิพลของดาวค่ะในเรื่องของการเงินและการงานค่ะนอกจากนี้ค่ะชาวราศีกรกฎมีดาวประจำคือดาวจันทร์ค่ะซึ่งเป็นดาวเจ้าเสน่ห์มหาเสน่ห์อยู่แล้วนะคะมักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้คนอุปถัมภ์ฉะนั้นในเรื่องของความรักค่ะชาวราศีกรกฎนะคะอ่ะดาวประจำที่เกี่ยวกับความรักเป็นดาวราหูค่ะเล็งมาที่ดวงชะตาฉะนั้นใครโสดมีเกณฑ์เจอคู่ครองจากต่างประเทศนะคะราหูตกอยู่ในภพสุภะความสำเร็จด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยคู่ครองต่างประเทศคุณมีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นอาจจะได้คบกันเป็นแฟนแต่งงานกันได้สำหรับใครที่โสดอยู่มีเกณฑ์เจอคู่ครองต่างถิ่นทางไกลต่างประเทศ นะคะส่วนใครที่มีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วจะพัฒนาความสัมพันธ์กันดีนะคะนำพาให้โชคให้ลาภค่ะนะคะนำพานะคะสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นนะคะบางคนที่คบกันมานานก็มีเกณฑ์แต่งงานบางคนที่แต่งงานไปแล้วก็มีเกณฑ์มีน้องหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆแล้วดีขึ้นนะคะเช่นย้ายตัวเองไปได้บ้านใหม่ที่อยู่ใหม่นะคะหรือเปลี่ยนแปลงฮวงจุ้ยในบ้านเปิดรับโชคเปิดรับลาภได้หมดเลยนะคะจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะเนื่องจากอิทธิพลของสุภะนะคะภพสุภะมีดาวพระราหูซึ่งดาวหมายเลขแปดหรือพระราหูหมายถึงนะคะจิตวิญญาณ sixth sense ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ประสาทสัมผัสทั้งหกรวมถึงนะคะต่างประเทศต่างถิ่นค่ะที่นะคะหากคุณเจอนะคะคุณย้ายตัวเองไปอยู่ต่างถิ่นต่างทางไกลค่ะนะคะอ่ะคู่ครองคุณก็นะคะจะพากันรุ่งเรืองประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะคะในเรื่องของความรักก็จะเป็นลักษณะของความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้ค่ะค่อนข้างจะราบรื่นนะคะประสบความสำเร็จหรือนะคะมีเกณฑ์มีทรัพย์สินสิ่งของนะคะจากคู่ครองหรือต่างถิ่นด้วยนะคะนี่ก็คืออิทธิพลของดาวค่ะฉะนั้นเนี่ยใน เดือนมกราคมค่ะมีเกณฑ์มีบ้านใหม่นะคะมีรถใหม่รับทรัพย์นะคะบางคนถึงขั้นได้รับเงินล้านเลยนะคะอุปสรรคปัญหาค่ะจะแก้ไขปัญหาได้นะคะนอกจากนี้ค่ะนะคะดาวราชาโชคค่ะมีสี่ดาวนะคะซึ่งเดินถึงสี่เดือนนะคะหมายความว่ามกราจนถึงเดือนพฤษภาคมฉะนั้นชาวราศีกรกฎค่ะจะมีโชคลาภถึงสี่เดือนนะคะเพราะนะคะดาวส่งผลด้านโชคลาภสี่เดือนให้นั่นเองฉะนั้นนะคะมีเกณฑ์จะมีโชคลาภมาจากความรู้โอกาสใหม่ความคิดสร้างสรรค์ของคุณการเริ่มต้นใหม่การตื่นการติดต่อสื่อสารค่ะนะคะอ่านี่ก็คือโชคลาภที่มีเกณฑ์มาค่ะนะคะรวมถึงนะคะโชคลาภจากทางไกลต่างถิ่นต่างประเทศเทคโนโลยีออนไลน์ด้วยนะคะอ่ะสี่ตลอดสี่เดือนใครเป็นนักลงทุนนะคะสินทรัพย์ดิจิทัลหรือลงทุนในตลาดความเสี่ยงต่างๆนะคะอ่ะตลาด ความเสี่ยงหรือลงทุนเกี่ยวกับความเสี่ยงนะคะ มีเกณฑ์มีโชคลาภเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นความเสี่ยงเกิดขึ้นด้วยนะคะ ยังไงก็แล้วแต่เนาะเป็นเกณฑ์เท่านั้นนะคะ อย่าประมาทกับชีวิตค่ะนะคะ ฉะนั้น ข้อที่ต้องระวังค่ะด้านดีมีแล้ว ข้อที่ต้องระวัง ระวังอะไร ระวังคนค่ะ เสียรู้คนด้วยนะ เนื่องจากอิทธิพลของราหู ฉะนั้นมันก็อาจจะมีคนไม่ดีเข้ามาหาเรา ฉะนั้นเราอย่าเชื่อใจคนง่ายค่ะ โดยเฉพาะอะไรที่ใคร นะมาบอกเราว่ารวยง่ายรวยไวนะ อ่า หรือชวนเราไปทำธุรกิจอะไรแปลกๆที่เราไม่มีความรู้นะคะ หรือคนแปลกหน้าค่ะ เราอย่าเพิ่งไว้ใจคนค่ะ ตรวจทานประวัติคนคนนั้นก่อน และยิ่งนะคะ เขาบอกว่ารวยง่ายรวยไวนะคะ อ่ะ ให้วิเคราะห์ไว้ก่อนค่ะ อะไรมันจะรวยง่ายและให้เราใช้เงินของเรานะคะ หรือเราต้องการเงินด่วนเงินไวนะคะ และเขาบอกว่าจะให้ภายในหนึ่งวันให้เรานะคะ โอนเงินไปให้เขาตรงนี้ให้ใช้วิจารณญาณอย่าเพิ่งเชื่อค่ะนะคะ ให้ระวังคนไม่หวังดีด้วยนะคะ เนื่องจากอิทธิพลของดาวพระราหูนะคะ เพราะภพดาวพระราหูมันตกมรณะอยู่ด้วย ฉะนั้นให้ระมัดระวังนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ เรื่องผู้บุคคลนะคะ บุคคลนั่นเองนะคะ เพราะนะคะเป็นนะคะ ข้อแนะนำนะคะ เพราะตกมรณะนะคะ ก็ระวังในเรื่องของนะคะ อ่า ผู้คนที่เข้ามาหาและมักจะมานะคะ ในเรื่องของความรวย เรื่องของการเงินของคุณค่ะ ให้ระวังนะคะ อ่า หรือชวนคุณไปทำงานนะคะ เพราะจะมาในเรื่องเหล่านี้นะคะ อ่ะ ข้อระวังที่สองค่ะนะ ให้ระวังนะคะ มันตกอริก็คือความร้อนโมโหค่ะนะคะ ดาวพระอาทิตย์ค่ะ ดาวอังคารค่ะ จะเป็นดาวแห่งร้อนและนะคะ อารมณ์หงุดหงิดง่าย ตรงนี้ให้ระวังมันตกอริค่ะ ข้อระวังนะคะ แต่ด้านดีของดาวอาทิตย์คืออะไรนะคะ เฉลียวฉลาดนะคะ บารมีมีชื่อเสียงเกียรติยศ ฉะนั้นมีเกณฑ์มีชื่อเสียงเกียรติยศมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาค่ะ และยังหมายถึงอำนาจชื่อเสียงผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาค่ะ ก็มักจะมีนะคะ คนอิจฉา อริหมายถึงศัตรูคนอิจฉา แอบอิจฉาเพราะอะไรดาวพฤหัส อ่า ดาวอาทิตย์ค่ะนะคะ คนที่สูงอายุมากกว่าคุณ ตำแหน่งสูงกว่าคุณค่ะ มักจะเอ็นดูอุปถัมภ์คุณค่ะ ใครเป็นลูกจ้างนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่มักจะรักคุณค่ะ แต่ก็จะมีคนนะคะ คนที่ตำแหน่งน้อยหรือคู่แข่งคุณค่ะ ก็อาจจะแอบอิจฉาคุณ ฉะนั้นก็ต้องระวังให้นะคะ อ่า ให้ อ่า ระวังคำพูด ระวังอารมณ์แค่นั้นเองนะคะ ถ้า อ่า ถ้าเกิดคุณน่ะนะคะ เป็นคนที่นะคะ อ่า ฉลาดอยู่แล้วค่ะ ก็มองคนออก เราก็นิ่งไว้ได้ค่ะ นะคะ เรามองคนออกใครเข้ามาหาเรา เรารู้หมดเลย เราก็สามารถนิ่งยิ้มไว้ได้ค่ะนะคะ คิดบวกๆนะคะ และก็นะคะ แสดงไมตรีต่อเขาไว้ค่ะ ก็จะ สิ่งต่างๆค่ะก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะนะคะฉะนั้นก็เป็นข้อแค่เกณฑ์เฉยๆนะคะอาจารย์ก็แนะนำเป็นเกณฑ์แค่ให้เราระมัดระวังแค่นั้นเองนะค่ะนี่ก็คือในเรื่องของจุดที่เป็นจุดอ่อนจุดที่ต้องระวังส่วนจุดแข็งเฉลียวฉลาดปฏิภาณไหวพริบดีตัวเองเก่งนะคะทันยุคทันกระแสค่ะนี่คือด้านจุดแข็งจุดดีนะคะดาวประจำตัวก็คือดาวจันทร์เป็นคนเจ้าเสน่ห์อยู่แล้วผู้หลักผู้ใหญ่รักเป็นคนที่นะคะอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่แล้วนี่คือจุดดีมีความเมตตานะคะนี่ด้านดีๆของชาวราศีกรกฎค่ะนะคะนอกจากนี้โชคลาภในเดือนนี้ค่ะเงินไม่ขาดมือมีเกณฑ์นะคะมีเกณฑ์โอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆรถใหม่บ้านใหม่ทรัพย์สินเงินนะคะเงินก้อนใหญ่ค่ะนะอ่ะมีอุปสรรคที่มีเข้ามาตั้งแต่เดือนที่แล้วเดือนนี้จะ คลี่คลายได้หมดเลยนะคะอ่ะและก็นอกจากนี้ค่ะนะคะดาวแห่งโชคลาภสี่ดาวค่ะมีนะให้นะคะมีถึงสี่เดือนเดือนนี้จนถึงอีกสามเดือนค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะนี่ก็คือการพยากรณ์สำหรับเดือนมกราคมของชาวราศีกรกฎปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ร่วมกันแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ในการทำคลิปต่อไปค่ะ อาจารย์จะปิดท้ายนะคะส- สำหรับท่านใดสนใจอยากดูโหราศาสตร์เป็นการส่วนตัวกับอาจารย์ก็สามารถติดต่อผ่านไลน์เข้ามาได้เลยนะคะและสำหรับท่านใดอยากเป็นนักพยากรณ์อยากเป็นหมอดูค่ะอาจารย์ก็มีคอร์สสอนไพ่ยิปซีกับตัวเลขค่ะนะคะตัวเลขสอนสองหลักสูตรค่ะสอนนะคะอ่าตัวเลขเจ็ดหลักค่ะและก็มีสอนพิเศษให้เป็นสอนเรื่องจิกะราศีก็คือการดูดวงแบบราศีอย่างที่อาจารย์ดูให้นี้นะคะในคอร์สนี้ค่ะจะมุ่งเน้นสอนคุณนะคะในเรื่องของตัวเลขโหราศาสตร์ไทยบูรณาการตะวันตกจะเป็นตัวเลขเจ็ดหลักจนถึงเก้าหลักค่ะสอนตั้งแต่พื้นฐานจนคุณสามารถที่จะอ่านพยากรณ์รวมถึงการคำนวณตัวเลขด้วยนะคะและพิเศษสอนจักระให้กับคุณด้วยอยู่ในคอร์สออนไลน์นะคะนอกจากนี้ค่ะมีฟรีอีบุ๊กให้ด้วยค่ะฟรีอีบุ๊กนะคะในอีบุ๊กก็จะมีสอนสูตรการคำนวณนะคะเพื่อนะคะวาง ในการพยากรณ์ให้คุณด้วยและมีตัวอย่างการพยากรณ์นะคะราศีเมืองให้คุณด้วยค่ะสำหรับนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะอยากที่จะเรียนศาสตร์พลังตัวเลขค่ะในคอร์สนี้จะสอนสองหลักสูตรมุ่งเน้นสอนเรื่องนะคะตัวเลขเจ็ดหลักจนถึงเก้าหลักและนะคะพิเศษให้สำหรับสำหรับพื้นฐานราศีที่คุณสามารถเรียนแล้วไปต่อยอดได้นะคะเพราะยุคนี้ค่ะเราเรียนรู้พื้นฐานเรียนรู้ความหมายเรียนรู้หลักการคำนวณเป็นเวลาคุณเรียนรู้แล้วคุณเข้าใจค่ะในยุคนี้นะคะนักพยากรณ์ส่วนใหญ่ไม่ไม่มาเสียเวลานั่งคำนวณแล้วค่ะเพราะมันมีแอปนั่นเองช่วยนะในการคำนวณให้กับคุณค่ะอย่างที่อาจารย์ นะคะจะพยากรณ์ค่ะอาจารย์มีหน้าที่แค่ นะคะ แต่ตัวเลขดาวต่างๆค่ะ มันมีแอปนะคะ ที่จะดูดาวให้กับเรา เราก็สามารถเอาดาวตัวเลขประจำเดือนค่ะในแต่ละเดือนค่ะนะคะอ่าโดยดูอิงจากปฏิทินนะคะของโหรนั่นเอง เราก็เอามาพยากรณ์ได้เลยค่ะนะคะ วิธีการพยากรณ์ค่ะ ฉันก็จะมีสอนอยู่ในในคอร์สค่ะ ในการจับคู่นะคะ และก็อ่านภพเรือนต่างๆ สำหรับท่านใดที่สนใจเรื่องพลังตัวเลขนะคะ สอนสองหลักสูตร และก็ยังมีสอนพิเศษให้อีกในเรื่องของการจับตัวเลขบวกตัวเลขมงคลนะคะ การจับตัวเลขสำหรับมือถือนะคะ และก็สอนตัวเลขสำหรับบัตรประชาชนด้วยค่ะ สำหรับนะคะเราจะไปพยากรณ์หรือเราจะไปดูตัวเลขสวยคู่ต่างๆนะคะ สำหรับท่านใดสนใจเรื่องตัวเลขค่ะ คอร์สนี้ค่ะ พิเศษสุดๆเลยค่ะ อยู่ที่ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ เรียนสองหลักสูตรและก็พิเศษสอนเพิ่มเติมให้อีกหลากหลายอย่างค่ะนะคะ นอกจากนี้มีฟรี Ebook ให้ด้วยค่ะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อผ่านไลน์เข้ามา นอกจากนี้สำหรับที่ชอบไพ่ยิปซี ไพ่ยิปซีนะคะ พิเศษสอนสามหลักสูตรค่ะ คอร์สนี้สอนสามหลักสูตร สอนไพ่ยิปซีตั้งแต่พื้นฐานที่คุณไม่มีเลย จนคุณสามารถวางไพ่เป็นนะคะ และพยากรณ์เป็นเทคนิคพิเศษช่วยจำด้วยนะคะ ให้คุณเรียนหนึ่งเดือนค่ะ เรียนตามคลิปและไลฟ์สดที่อาจารย์เคยไลฟ์สอนไว้คุณเรียนตามนั้นเลย ทำตามเทคนิคพิเศษคุณจะสามารถเป็นนักพยากรณ์แบบแบบมืออาชีพและไปหารายได้ได้เลยค่ะ เพราะอาจารย์จะมีสอนตั้งแต่พื้นฐาน นอกจากนี้มีหลักสูตรที่สองค่ะ จะสอนเรื่องนะคะ การทำงานออนไลน์หารายได้ผ่านมือถือ เทคโนโลยียุคดิจิตอลเนี้ยมีรายได้หลายทางมาก อย่างเช่นนะคะ การดูดวงคุณดูผ่านมือถือค่ะ คลิปไลฟ์สดค่ะ คุณสามารถหาลูกค้าได้ทั่วประเทศไทยและทั่วโลกเลย เพราะยุคนี้เป็นยุคดิจิตอล คุณสามารถทำคลิปผ่านช่อง ช่องนะคะโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆได้เลย ซึ่งอาจารย์ก็จะมีสอนเทคนิคการทำนะคะ อ่า โซเชียลมีเดียหรือทำงานออนไลน์ด้วย รวมถึงนะคะ วิธีการเป็นครูเป็นโค้ชด้วยนะคะ และยุคนี้คุณสามารถหารายได้ค่า ค่าอะไร แพลตฟอร์มต่างๆค่ะ อย่างเช่น YouTube Facebook มีค่าโฆษณา มีคะแนนต่างๆค่ะนะคะ มีนะคะ คะแนนเรื่องอะไรหัวใจ คนให้นะคะ คนให้ขอบคุณนะ มีเยอะแยะเลยนะคะ รายได้มันมีหลากหลายทางมากเลย แค่เรารู้แก่นสำคัญสำคัญในการทำงานออนไลน์ค่ะ นี่คือสอนอยู่ในหลักสูตรที่สองของไพ่ยิปซีค่ะ นอกจากนี้จะมีสอนเรื่องจิตวิญญาณกับไพ่ยิปซีด้วย และนะคะ ท่านใดที่สนใจพิเศษอีกมีฟรี Ebook ให้ด้วยค่ะ สำหรับนะคะนักพยากรณ์ไพ่ยิปซีค่ะ ราคาพิเศษมากเลย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เรียนสามหลักสูตรฟรี Ebook ค่ะนะ ใครสนใจสามารถติดต่อผ่านไลน์เข้ามาได้นะคะ สำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ